คือเขาเนี่ยป่วยมาสองปีแล้วเบาหวานขึ้นตาแล้วตอนนี้ก็สายตาก็ไม่เห็นแล้วแล้วเขาก็ไม่ได้ถือศีลอดเลยแต่เขาจ่ายฟิดยาตลอดเขาก็กังวลว่าเขาเนี่ยจะได้ไปที่บ่อน้ำอันเกาซักหรือเปล่า
มีบางรายงานบอกว่าบ่อน้ำเกาซัรนี่อยู่ในพื้นที่ของวันเกียรมาก่อนที่จะเข้าสวรรค์แล้วก็มีบางรายงานว่าบ่อน้ำเกาซัรนี่ก็อยู่ที่อยู่ในสวนสวรรค์แต่ที่เราพูดถึงเนี่ยก็คือบ่อน้ำที่อยู่ในพื้นที่ของวันเกียรมาตอนที่เรารอคอยการสอบสวนจะมีบ่อน้ำที่อัลลอฮ์จะให้ผู้ศรัทธาไปดื่มน้ำแต่จะถูกกีดกั้นเฉพาะคนที่ได้บิดเบือนเปลี่ยนแปลงศาสนาการที่เราบกพร่องในเรื่องหนึ่งเรื่องใดเพราะมีอุปสรรคเช่นถือศีลอดไม่ได้เพราะไม่มีสุขภาพ
ครับ
อันนี้ในกุรอานนี่มีบอกไว้แล้วว่าเจ้าของบ่อน้ำเกาซัรนี่ก็บอกแล้วว่าสำหรับคนที่ถือไม่ไหวนี่ก็ให้จ่ายฟิดยะห์เพราะฉะนั้นเราพ้นข้อหาบิดเบือนย้ำนะคนที่ถูกกีดกั้นนี่คือคนที่บิดเบือนหลักการศาสนาเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของอิสลามนั้นนะคนที่จะถูกแช่งและขับไล่ออกจากบ่อน้ำนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม